กรอกยา ไอ้โง่เอ๋ยอยากดื่มน้ำหรือไงเกิดอะไรขึ้นวะ ฉันจะฆ่าคุณด้วยความกระหาย ไม่ต้องกินยา ฉันเป็นหนี้คุณอยู่นะในเมื่อคุณเป็นเบาะรองนั่งของฉันในฤดูใบไม้ร่วงฉันเลยต้องเสียสละบางอย่าง ข้อตกลงนี้จะต้องคุ้มค่าเงิน จูบพิษ คุณกำลังทำอะไร ผลักออกไป เงียบแล้วตายไปไม่ใช่เหรอพูดอะไรนะ ความสับสน ความง่วง คุณเข้าใจผิดคิดว่าฉันเป็นเจ้าหญิงเทผิงจริงๆดูเหมือนว่าคุณไม่ได้เกลียดป้าเจ้าหญิงของคุณมากเท่าที่คุณแสดงออกมานะ สำหรับซีเฉิงเฉียนไทผิงผู้ควบคุมเขาสังหารภรรยาและนางสนมของเขาไปหลายคนแต่กลับช่วยเขาให้รักษาตำแหน่งมกุฎราชกุมารไว้ได้อย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นเวลาหลายปี มีรักมากกว่าหรือเกลียดมากกว่ากัน นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆนั่นเธอเองเหรอเจ้าหญิงเจิ้นหมิน เมื่อคืนนี้ไม่ใช่ป้าหนิงซินแต่เป็น Xiliang Mo ที่พันผ้าพันแผลและให้ยาทางปากเพื่อรักษาฉัน ลุกขึ้นนั่ง แต่ทำไมเธอถึงใส่ชุดเทนริเคียวล่ะ ฉันจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ฉันดูเหมือนถูกผู้นำตัวเล็กๆของนิกายเทียนลี่ผลักลง Xiliang Mo ไม่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมงานเลี้ยงคัดเลือกลิงดีแต่ กอดรัด จริงไหมที่ผู้หญิงที่เสียสละความบริสุทธิ์ของตัวเองแบบนี้ยังรักฉันอยู่ เอาล่ะเมื่อคุณช่วยฉันไว้ฉันก็จะยอมรับคุณ ฉันควรนอนต่ออีกสักหน่อยดีกว่า มีไข้สูง ร่างกายของเธออ่อนนุ่มมาก ยังไงก็เถอะไม่นานเธอก็จะได้นอนเตียงเดียวกับฉันไม่เป็นไรหรอกที่จะอุ้มเธอไว้ตรงนี้เพื่อบรรเทาอาการไข้สูงและทำให้ฉันสบายใจ ตื่น ฝ่าบาทพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ ไอ้สารเลวแกกล้าเอาเปรียบฉันเหรอ โอ้ฉันขอโทษมอกลัวมากและสูญเสียความสงบไปชั่วขณะ ฝ่าบาททรงสบายดีหรือไม่ ไม่เป็นไรแค่ฉันง่วงนิดหน่อยทำให้เจ้าหญิงไม่พอใจ ทำไมเจ้าหญิงถึงอยู่ที่นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องยาว โมเออร์มาที่วัดประจำตระกูลของเธอเพื่อถวายการบูชายัญแต่กลับพบกับนิกายเทียนลี่ที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย ฉันและสาวๆเปลี่ยนเป็นชุดของเทนริเคียวและพยายามหลบหนีแต่พวกเรากลับถูกจับได้ สุดท้ายฉันก็ถูกคนร้ายที่โง่และอ้วนบังคับให้ตกหน้าผา โดยไม่คาดคิดเมื่อมอตื่นขึ้นมาเธอก็ได้พบกับมกุฎราชกุมาร ฝ่าบาทใกล้จะสิ้นพระชนมอจึงต้องพันแผลและดูแลฝ่าบาทตลอดทั้งคืนขอบคุณพระเจ้าในที่สุดฝ่าบาทก็ฟื้นขึ้นมา ขอบคุณเจ้าหญิงที่ช่วยฉันไว้ ลุกขึ้นมาด้วยความยากลำบาก ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติตลอดเวลานะเมื่อคืนฉันครึ่งหลับครึ่งตื่นรู้สึกเหมือนโดนตีเลยฉันฝันไปหรือเปล่านะ ฝ่าบาทเราไม่ควรอยู่ที่นี่นานนัก คุณมีปัญหาในการเคลื่อนย้ายให้โมเออช่วยคุณเราต้องออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุด ฝั่งเหนือก็ได้รับการเคลียร์แล้ว กล่าวได้ว่าเหลือเพียงหน้าผาทางทิศใต้ที่ชันที่สุดเท่านั้นที่ต้องลงไป ผู้ติดตามเทนริเคียวเกือบทั้งหมดในพื้นที่ฉีซานถูกผู้ว่าราชการสั่งให้สังหาร ตอนนี้คีอาเชิญอยู่ในภาวะนองเลือดแต่เจ้าหญิงยังคงไม่มี หลังจากรายงานต่อผู้ว่าราชการแล้วเผ่าเหมยได้พบกับเหมยหลิวและเหมยชีรวมถึงสาวใช้ส่วนตัวของเจ้าหญิงทั้งสองและพี่เลี้ยงที่อยู่กับพวกเขาด้วย ปล่อยให้เหมยหลิวและเหมยชีกลับไปที่คุกเพื่อรับโทษ เซียวเหลียนจือหากเจ้ายังหาใครไม่พบภายในสองชั่วโมงเจ้าจะถูกปฏิบัติเช่นเดียวกับเหมยหลิวและเหมยฉี ผมได้ส่งคนไปทางใต้เพิ่มแล้วครับรบกวนช่วยดูแลด้วยครับ นี่ไม่ใช่แก้วนกแก้วที่คุณให้เจ้าหญิงเหรอ เจ้าแก้วน้อยเอ๋ยฉันเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากนกฟีนิกซ์และนกเหยี่ยว มนุษย์โง่เขลาทำไมพวกเจ้าไม่ติดตามนกศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ไปล่ะ ติดตามเจ้านกอ้วนตัวนี้ดูจะน่าสนใจไม่น้อยเลย คุณคือนกอ้วน อ้วนทั้งครอบครัว เอิม คุณไม่พอใจฉันเหรอ ลืมไปเถอะนกดีจะไม่ทะเลาะกับขันทีที่ไม่มีนกหรอก ในขณะที่ทุกคนต่างเฝ้ามองหาทั้งสองคนอย่างกระวนกระวายโมเออร์และซือเฉิงเฉียนกลับ เจ๋งมาก แช่บ่อน้ำพุร้อน เราโชคดีมากที่ได้มาเจอบ่อน้ำพุร้อน อย่ากังวลแม้ว่าสมเด็จพระราชินีจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ฉันจะยังคงรับผิดชอบคุณ เจิ้นเจิ้นหมิน โยนเจ้าชายกลับเมืองหลวง ทุกคนออกไปจากที่นี่ นั่นเสียงปีศาจเหรอ หายไป เสื้อผ้าหายไปไหน ที่รักคุณกำลังมองหาสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า พ่อคุณอยู่ที่นี่ ทำไมคุณถึงซ่อนตัวเมื่อเห็นนายของคุณแต่คุณกลับไม่แคร์ที่จะให้ผู้ชายคนอื่นเห็นคุณเปลือยกาย คุณไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ถูกต้องแล้วคุณไม่ใช่ผู้ชาย อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ ฉันไม่ได้อาบน้ำพุร้อนมาเป็นเวลานานแล้ว ทัศนียภาพที่นี่สวยงามมากทำไมท่านศิษย์ของท่านไม่รับใช้เราบ้างล่ะ ใกล้ ใครมายุ่งกับปีศาจตัวนี้อีก ไม่ล่ะฉันต้องรีบหนีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนัก คนเดินผ่านมาโดยบังเอิญที่บังเอิญเดินเข้ามา เสี่ยวเซิงจือแค่กำลังส่งเสื้อผ้าตามคำสั่งของพ่อตาของเธอและเธอไม่เห็นอะไรเลย ขันทีส่วนตัวเซียวเซิงจือไปหลี่ชิง ดูดออกไป พลังงานอันทรงพลังนี้ เออ ดีดีมาก คุณสูญเสียศักดิ์ศรีทั้งหมดของคุณเพื่อหลีกเลี่ยงชั้นครูของคุณ อย่า จับกด จูบพิษ อา